สวัสดีค่ะพี่ๆและเพื่อนๆทุกคนนะคะเราอาจารย์ Cindy ก่อนที่เรามาเรียนวิธีการเล่นหุ้นเราก็มาดูตลาดเซ็ตไทยเหมือนกันก่อนนะคะตลาดเซ็ตไทยวันนี้เราได้เห็นได้ชัดเจนว่าคือมันจะ เปิด 1549.29 แล้วก็ปิด 1551 นะคะเลยขึ้นเป็นแท่งเทียนเขียวนี้นะคะขึ้นเป็นแท่งเทียนเขียวแท่งเทียนเขียววันนี้มันเป็นวันที่สำคัญมากเพราะว่าคือหลังจากตลาดที่มันหลุดลงจาก 1571 นะคะซึ่งวันที่ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะคะสัปดาห์ที่แล้ว มันก็หลุดลงมา 4 วันนะคะแล้วก็วันที่ 5 นี้ วันนี้ไม่ได้หลุดลงนะคะก็จะอาจจะเป็นสัญญาที่ดีต่อตลาดไทยก็ได้นะคะแต่ยังไงถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้ขึ้นหรือว่าพรุ่งนี้ลงต่อเราก็ต้องระวังความเสี่ยงสูงเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ ตลาดเซ็ตไทยนี้สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดังนั้น ในระหว่างการซื้อขายหุ้นนี้เราก็ต้องระวังหน่อยนะคะก็ถ้าสมมติว่าเราจะซื้อหุ้นเข้าไปเราก็ต้อง ตั้งค่า stop loss ซึ่งเป็นราคาที่ cut loss ไว้นะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราขายหุ้นใบนี้เราก็ ดูแนวโน้มของหุ้นก่อนที่เราขายเราก็วิเคราะห์แนวโน้มของหุ้นก่อนนะคะ แล้วก็ ก่อนอื่นนี้ เราก็มาเปิด CD นะคะ CD ก็จะเป็น indicator ที่ดูแนวรับแนวต้านนะคะ ที่เราเปิดมาเห็นแล้วว่าคือในช่วงระยะ ราคา 1551 ถึง 1531 นี้นะคะ 1531 นี้มันจะ มีเสาฟ้าน้อยมากนะคะเสาฟ้านี้เขาก็จะเป็นชิป ก็จะหมายถึงว่าในช่วง 1555 ถึง 1531 นี้คนที่ถือหุ้นมาน้อยมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้ถ้าสมมติว่าเราจะดูแนวรับกับแนวต้านนะคะเราก็ จะเปิดมาดูว่าคือถ้าสมมติว่าเป็นแนวรับ ถ้าสมมติว่าเป็นแนวต้านนะคะก็จะอยู่ประมาณ 1555 เพราะว่า 1555 เขาก็จะเป็นแนวต้านที่ล่าสุดแต่ว่าแนวต้านนี้จะหนักแน่ไหมไม่ค่อยหนักเพราะว่า เสาฟ้าไม่ได้ยาวมากนะคะเสาฟ้าไม่ได้ยาวมากถ้าสมมติว่าเป็นเสาฟ้าที่ยาวสุดนะคะก็จะอยู่เหมือนเดิมซึ่ง 1573 แล้วก็เสาฟ้าที่ 2 นี้ก็คือ 1565 นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นแนวรับราคาก็จะอยู่ประมาณ 1530 หรือว่า 1538 แล้วก็ 1542 เหมือนกันนะคะ แต่ 1542 นี้เขาจะมีแนวรับ ก็น้อยเหมือนกันนะคะพลังของแนวรับนี้ก็น้อยเพราะว่าเสาฟ้าเขาก็สั้นมากนะคะ อีกอย่างคือหลังจากที่เราได้รู้แนวรับแนวต้านของตลาดเซ็ตไทยแล้วเราก็มาดูหุ้น ที่ทุกๆคนวันนี้ก็จะได้สนใจนะคะก็คือหุ้น GL หุ้น GL นี้ เราเปิดมาดูแนวโน้มก่อนนะคะแนวโน้มนี้เราก็เห็นได้ว่าคือมันผ่านช่วงขาขึ้นนะคะผ่านช่วงขาขึ้นแล้วก็หลังจากนี้แล้วมันก็ sideways นะคะ sideways แล้วก็ตอนนี้ก็หลุดลงมาวันนี้ก็หลุดลงมาเยอะมากนะคะเขาก็ เปิด 46.5 นะแล้วก็ปิด 35.75 นะคะ หลุดลงมาเยอะมากน่ากลัวจังนะคะแล้วก็ทีนี้เราก็จะใช้แค่ indicator MCD นะคะ indicator MCD นี้เขาก็จะเป็น indicator ที่ สามารถให้เราเล่นหุ้นตามรายใหญ่หรือว่าเล่นหุ้นตามเจ้ามือนะคะ เห็นได้ชัดเจนว่าคือ วันนี้มันหลุดลงมาเยอะแล้วก็เราดูจาก MCD นี้เขาก็จะไม่มีเจ้ามืออยู่นะคะซึ่งเจ้ามือเขาก็ออกไปเยอะอาจจะเป็นวันที่เจ้ามือเขา ออกไปเยอะตอนนั้น วันนี้หุ้นมันก็หลุดลงมาเยอะนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเป็นเจ้ามือที่เขาจะออกตัวไหนนะคะเราดูจาก MCD นี้ก็รู้แล้วนะคะเพราะว่าแถบสีเขียวแถบสีแดงนี้เขาก็จะเป็นเจ้ามือนะคะเราดูจากว่าคือหลังจากจุดสูงนี้นะคะจุดสูงล่าสุดนี้เราก็เห็นได้ชัดว่าคือ แถบสีเขียวเขาก็ลดลงไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็จนถึงวันนี้มันไม่มี แล้วก็ทีนี้ ซินดี้เขาก็ได้สอนก่อนแต่ก่อนซินดี้ก็ได้สอนว่าเราจะใช้ MCD ใช้ยังไงก็อยู่ในคลิปที่ซินดี้เคยส่งแต่ว่าก็ไม่รู้ว่า มีใครที่สนใจแล้วก็ลองใช้บ้างไหมคือวิธีการใช้ MCD นี้ในช่วงสูงหรือว่าช่วงต่ำที่เป็นแนวโน้ม sideways นี้ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะหาจุดสูง ซึ่งหาแถบสีเขียวแถบสีแดงถ้าเป็นจุดสูงก็หาแถบสีแดงที่จุด ที่มากสุดนะคะก็คือแท่งเทียงนี้ แถบสีแดงที่มากสุดก็จะอยู่แท่งนี้นะคะที่เราเห็นได้ว่าคือหลังจากที่มันเพิ่มขึ้นแล้ว หลังจากที่มันเพิ่มขึ้นแล้วเราก็แถบสีแดงก็ลดลงไปนะตอนนั้นแถบสีแดงนี้ก็จะเป็นแถบที่สูงสุดแล้วก็เราก็หาแท่งเทียนที่คู่กับแถบสีแดงนี้ก็คือแท่งเทียนนี้นะคะแล้วเราก็ตีเส้นไว้ตีเส้นไว้นี้เขาก็จะกลายเป็นแนวรับกับแนวต้านนะคะ ถ้าสมมติว่าแท่งเทียน ที่แท่งเทียนวันหลังนี้เขาหลุดลงแนวรับนะคะก็จะกลายเป็นจุดขายนะคะก็อย่างเช่นจุดนี้แท่งเทียนนี้มันหลุดลงมาแล้วเราก็คลิกกลายว่าเป็นจุดขายนะคะจุดขาย ถ้าสมมติว่าเราเลยจุดขายนี้ไปแล้วก็ยังมีจุดขายไม่มีค่ะอย่างเช่นจุดนี้ก็จุดขายเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จุดขายล่าสุดนี้เขาก็จะอยู่วันที่ 20 เดือนที่แล้วนะคะ อยู่วันที่ 20 เดือนที่แล้ว เพราะว่าเราเห็นได้ชัดว่าเราตีเส้นไว้แล้วเขาเป็นแนวรับ ถ้าสมมติว่ามันหลุดลงจากแนวรับ แนวรับเขาก็จะกลายเป็นแนวต้านนะคะ ดังนั้น จุดขายล่าสุดนี้ถ้าเล่นตาม MCD นี้เขาก็คือวันที่ 17 เดือนที่แล้ว แล้วก็ราคาที่เราขายออกไปก็จะอยู่ประมาณ 60.35 นะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนที่เราใช้ MCD วิธีการใช้ MCD นี้เป็นนะคะ เราก็สามารถขายออกไปใน ราคาประมาณ 60 กว่านะคะ 60 กว่าบาท ก็ ช่วงขาลงนี้เราก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรานะคะ เหมือนกันที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรา แล้วก็วันนี้ที่เราเห็นได้ชัดว่า แถบสีแดงนี้ไม่มี แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นคือแถบสีเขียวนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนคนไหนที่เขายังถือตัวหุ้นนี้ไว้ เราก็เป็นผู้ติดดอยที่อยู่บริเวณแถบสีเขียวนี้เหมือนกันนะคะ